เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เป็นการสนทนากันระหว่างก๊อดกับนีนนะคะ เล่ม 3 ต่อกันเลยนะคะ นีน งดงามจริงๆครับ งดงามเหลือเกิน ขอบคุณมากครับ ตอนนี้พระองค์จะคุยเรื่องที่ค้างคาใจผมอยู่ได้หรือยังครับ ผมอยากคุยเรื่องการฆ่าตัวตายมากๆ ทำไมการปลิดชีวิตตัวเองถึงเป็นเรื่องต้องห้ามร้ายแรงขนาดนั้นหรือครับ ก๊อดนั่นสิ ทำไมล่ะ นีน พระองค์หมายความว่าไม่ใช่เรื่องผิดที่จะจบชีวิตตัวเองหรือครับ ก๊อดไม่มีทางตอบคำถามนี้ให้เธอพอใจได้ เพราะตัวคำถามแฝงแนวคิดที่ผิดพลาดไว้สองเรื่อง การคิดไปเองที่คลาดเคลื่อนสองอย่าง มีความเชื่อที่ผิดพลาดสองประการ การคิดไปเองที่ผิดพลาดอย่างแรกก็คือ มีสิ่งที่เรียกว่าถูกและผิด อย่างที่สองคือการจบชีวิตนั้นเป็นไปได้ คำถามของเธอพังทลายเป็นเสี่ยงๆทันทีที่มันถูกชำแหละออกมา เราไม่เคยตาย เราเพียงแค่เปลี่ยนรูปไปเท่านั้น การทำชีวิตให้จบสิ้นลงนั้นจึงเป็นไปไม่ได้จากแอดมินค่ะ ถูกและผิดเป็นขั้วตรงข้ามทางความคิดในเชิงปรัชญาของมนุษย์ในการให้ค่ากับสิ่งต่างๆ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความจริงสูงสุดเลยแม้แต่น้อย ประเด็นนี้ฉันย้ำอยู่หลายครั้งตลอดการพูดคุยของเรา ที่มากกว่านั้นคือมันไม่ใช่แม้แต่สิ่งที่จะคงอยู่ตายตัวในระบบสังคม แต่เป็นแค่ค่านิยมที่เปลี่ยนผันไปตามกาลเวลา เธอเป็นคนปรับเปลี่ยนมันด้วยการเปลี่ยนความคิดที่เธอมีต่อค่านิยมต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับตัวเอง ซึ่งก็สมควรแล้วในฐานะสิ่งมีชีวิตที่กำลังวิวัฒน์ตัวเอง แต่ก็เถียงหัวชนฝามาตลอดว่าตัวเองไม่ได้ทำอย่างนั้น แถมยังนั่งยันนอนยันอีกว่าค่านิยมที่ไม่เปลี่ยนผันของเธอคือรากฐานแห่งความเป็นปึกแผ่นของสังคม สุดท้ายจึงเกิดเป็นสังคมที่ขัดแย้งในตัวเองขึ้นมา เธอเปลี่ยนค่านิยมที่ยึดถืออยู่ตลอดเวลา แต่ก็ป่าวร้องอยู่ตลอดเช่นกันว่าค่านิยมที่ไม่เคยเปลี่ยนคือสิ่งที่เธอ ยึดถือให้ค่า ทางออกของปัญหาที่เกิดจากความขัดแย้งกันเองนี้ ไม่ใช่การเทน้ำเย็นเข้าไปในกองทราย เพื่อหวังให้มันเกาะตัวไม่เปลี่ยนสภาพ แต่ต้องเฉลิมฉลองที่กองทราย หมายถึงสถานการณ์ เคลื่อนตัวและเปลี่ยนไป เชิดชูความงามเวลาที่มันยังคงสภาพอยู่ในรูปปราสาท และก็ต้องเชิดชูรูปแบบและลักษณะใหม่ของมันหลังถูกกระแสน้ำซัดสาดด้วย จงเห็นค่าของทรายที่เปลี่ยนรูปไปเป็นรากฐานให้กับเขาลูกใหม่ที่เธอจะปีนป่ายและบนยอดเขานั่นและจากสิ่งที่อยู่บนนั้นเธอจะได้สร้างปราสาทหลังใหม่ขึ้น แต่ได้โปรดเข้าใจว่าภูเขาและปราสาทเหล่านั้นคืออนุสรณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงมิใช่อนุสรณ์แห่งความเที่ยงแท้ จงเชิดชูสิ่งที่เธอเป็นในตอนนี้ ทว่าจงอย่าประณามสิ่งที่เธอเคยเป็นเมื่อวันวานและจงอย่าปิดกั้นโอกาสของสิ่งที่เธอจะกลายเป็นในวันหน้า จงเข้าใจว่าถูกและผิดเป็นเรื่องที่เธอคิดจินตนาการขึ้นมาเองรวมถึงเรื่องที่รับได้และรับไม่ได้ก็เป็นเพียงคำประกาศถึงความชอบและความคิดเห็นล่าสุดของเธอเท่านั้นเอง อย่างเช่นคำถามเรื่องการจบชีวิตตัวเองเวลานี้ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่บนโลกถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ที่ใครจะทำอะไรแบบนั้น ในทำนองเดียวกันพวกเธอหลายคนยังยืนยันว่าการช่วยให้คนที่ปรารถนาจะจบชีวิตให้หมดลมถือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง พวกเธอบอกว่าทั้งสองกรณีนี้ควรถือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย การที่พวกเธอสรุปแบบนี้อาจเป็นเพราะว่าการจบชีวิตในรูปแบบนั้นเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว ส่วนการกระทำที่ทำให้จบชีวิตเหมือนกันแต่ใช้เวลานานกว่านั้นสักหน่อยไม่ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายถึงแม้จะให้ผลลัพธ์ในแบบเดียวกัน ฉะนั้นถ้าใครสักคนในสังคมของเธอเอาปืนมายิงตัวตายสมาชิกในครอบครัวของเขาจะไม่ได้รับค่าสินไหมชดเชยจากการทำประกันชีวิตแต่ถ้าคนคนเดียวกันนี้ฆ่าตัวตายด้วยการสูบบุหรี่ถือว่ายังมีสิทธิ์ได้รับอยู่ หากแพทย์คนไหนช่วยให้เธอหมดลมตามความต้องการของเธอเองจะต้องถูกสังคมกล่าวหาว่าฆ่าคนโดยประมาททันทีในขณะที่บริษัทยาสูบทำแบบเดียวกันนี้เลยสังคมกลับบอกว่ามันคือการพาณิชย์ สำหรับพวกเธอมันดูเหมือนว่าเรื่องนี้ถูกตัดสินเอาจากความเร็วช้าการทำลายตัวเองที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งก็คือความถูกต้องเหมาะสม หรือความผิดและไม่เหมาะสม ดูจะวัดเอาจากว่าการกระทำนั้นเกิดขึ้นรวดเร็วแค่ไหนและใครเป็นคนทำให้เกิดขึ้น ทำนองว่ายิ่งตายเร็วยิ่งผิดมหันต์แต่ถ้าตายช้าลงเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รับได้มากขึ้นเท่านั้น ที่มันน่าสนใจก็คือมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับข้อสรุปที่ว่าสังคมที่มีมนุษยธรรมจริงๆนั้นควรเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเอาคำจำกัดความที่สมเหตุสมผลของคำว่ามีมนุษยธรรมจากไหนก็ตามมาเป็นเกณฑ์วัด ข้อสรุปที่ได้ก็คือยิ่งตายเร็วมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น แต่สังคมของพวกเธอกลับลงโทษคนที่พยายามทำเรื่องที่มีมนุษยธรรม แล้วก็หันไปให้รางวัลกับคนที่ทำเรื่องวิกลจริตแทน เป็นเรื่องวิกลจริตที่คิดว่าพระเจ้าเรียกร้องให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆ และการยุติความทรมานอย่างรวดเร็วและมีมนุษยธรรมถือว่าเป็นเรื่องผิด ลงโทษพวกมีมนุษยธรรมให้รางวัลพวกวิกลจริต มีแต่สังคมที่สมาชิกในสังคมที่ยังมีความเข้าใจที่คับแคบจำกัดอยู่เท่านั้นล่ะ จึงจะยึดถือคำขวัญอะไรแบบนี้ พวกเธอจึงเอาสารพิษใส่เข้าไปในระบบของร่างกาย ด้วยการสูดสารก่อมะเร็งเข้าไป หมายถึงดูดบุหรี่ ใส่สารพิษเข้าไปในระบบด้วยการกินอาหารที่เต็มไปด้วยสารเคมี ซึ่งจะฆ่าเธอในระยะยาว ใส่สารพิษเข้าไปในระบบด้วยการสูดอากาศที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษสารพัดรูปแบบอย่างต่อเนื่อง พวกเธอทำลายระบบของร่างกายตัวเองด้วยวิธีหลายร้อยวิธีอยู่แทบจะทุกขณะ พวกเธอรู้ดีว่าสารพัดสารพวกนี้ไม่เป็นผลดีกับตัวเอง แต่เพราะมันใช้เวลานานกว่าจะฆ่าเธอได้ พวกเธอจึงฆ่าตัวตายได้โดยไร้มลทิน คือไม่มีการลงโทษทางกฎหมายกับผู้คนที่ฆ่าตัวตายด้วยวิธีการเหล่านี้ หรือลงโทษผู้ที่เป็นตัวการให้เกิดการฆ่าตัวตายอย่างช้าๆแบบนี้จากแอดมินค่ะ หากพวกเธอทำลายตัวเองด้วยอะไรสักอย่างที่ส่งผลทันตาเห็น ใครต่อใครก็จะบอกกับเธอว่าเธอละเมิดกฎทางศีลธรรม แต่ฉันจะบอกกับเธอตรงนี้ว่า การฆ่าตัวเองให้ตายโดยเร็วก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวเองให้ตายทีละเล็กละน้อย ซึ่งผิดทำนองคลองธรรมไม่ต่างกัน นีน สรุปว่าคนที่จบชีวิตตัวเองจะไม่ถูกพระเจ้าลงโทษใช่ไหมครับ ก็อด ฉันไม่ลงโทษใครทั้งนั้น ฉันให้ความรัก นีน แล้วที่เราได้ยินกันบ่อยๆเกี่ยวกับคนที่คิดว่าตัวเองได้หลบหนีจากปัญหาที่แก้ไม่ตกหรือไม่อยากทนกับสภาพเงื่อนไขที่กำลังเผชิญอยู่ด้วยการฆ่าตัวตาย แต่กลับพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับความยากลำบากหรือสภาวะการแบบเดียวกันในชีวิตหลังความตาย ซึ่งหมายความว่าหนีไปไหนไม่พ้น และเรื่องก็ไม่ได้จบอย่างที่คิดล่ะครับ ก็อดสิ่งที่เธอจะประสบในชีวิตหลังความตายตามที่เธอเรียกนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเธอตายหรือเข้าสู่ภพแห่งชีวิตหลังความตายด้วยสภาวะจิตแบบไหน ทว่าเธอคือสิ่งมีชีวิตที่มีทางเลือกอิสระ มีสิทธิ์เลือกตลอดเวลา ซึ่งเธออาจเปลี่ยนสภาวะหรือภพที่กำลังประสบอยู่ตอนไหนก็ได้ที่เธอเลือก นีน ถ้าอย่างนั้นคนที่เรารักซึ่งเลือกการฆ่าตัวตายก็ยังปกติดีอยู่ใช่ไหมครับ ก็อดใช่ ปกติสุขมากๆ นีน มีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ดีมากๆอยู่เล่มหนึ่ง ชื่อ สตีเฟน ลีฟ คนเขียนชื่อแอน เพอริเย เนื้อหาพูดถึงลูกชายของเธอที่ฆ่าตัวตายตอนเป็นวัยรุ่น มีหลายคนที่รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์กับชีวิตของพวกเขามาก ก็อด แอน เพอริเย ผู้นำสารที่เยี่ยมยอดลูกชายของแอนก็เหมือนกัน นีน ถ้าอย่างนั้นพระองค์จะแนะนำหนังสือเล่มนี้สักหน่อยไหมครับ ก็อด หนังสือเล่มนี้สำคัญนะ เพราะมันพูดเรื่องการฆ่าตัวตายไว้มากกว่าที่เราคุยกันตรงนี้ ใครที่ปวดร้าวฝังลึก หรือยังคงถูกหลอกหลอนด้วยประสบการณ์ของการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ด้วยวิธีการปลิดชีวิตตัวเอง จะมีโอกาสได้รับการเยียวยาผ่านหนังสือเล่มนี้ นีน น่าเศร้าจริงๆ ที่เราต้องเจ็บปวดกับเรื่องแบบนี้ แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ผลพวงจากสิ่งที่สังคมยัดเยียดให้เราเชื่อเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย ก็อดในสังคมของพวกเธอ พวกเธอส่วนมากยังมองไม่เห็นถึงความขัดแย้งกันเองของแนวคิดทางศีลธรรมที่พวกเธอพากันสร้างขึ้นมา ความขัดแย้งที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดเรื่องหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์ แต่มนุษย์กลับมองไม่เห็นก็คือการทำอะไรลงไปโดยรู้สึกตัวทุกอย่างว่าจะทำให้ชีวิตสั้นลง แต่ทำแบบทีละเล็กละน้อยกับการทำเรื่องที่ตัดชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วนนี่ล่ะ นีน แต่ที่มันดูเหมือนชัดขนาดนั้นก็เพราะว่าพระองค์ชี้ให้เห็นหรอกครับ ทำไมพวกเราถึงมองไม่เห็นความจริงที่เห็นได้อย่างชัดเจนขนาดนี้ได้ด้วยตัวเองครับ ก็อด เพราะหากพวกเธอเห็นความจริงเหล่านี้ พวกเธอก็ต้องทำอะไรสักอย่างกับมัน ซึ่งพวกเธอไม่อยากทำ พวกเธอก็เลยไม่มีทางเลือก นอกจากจะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นไปเรื่อยๆ นีน แต่ทำไมพวกเราถึงไม่อยากทำอะไรกับความจริงเหล่านี้หลังจากที่เห็นมันแล้วล่ะครับ ก็อด เพราะพวกเธอเชื่อว่าถ้าลงมือทำอะไรสักอย่างกับมัน พวกเธอก็จะอดเพลิดเพลิน และพวกเธอก็ไม่ปรารถนาที่จะทิ้งความเพลิดเพลินเหล่านี้ไป เช่น เรารู้ดีว่าน้ำตาลคือตัวทำลายสุขภาพอย่างยิ่ง เป็นสารเสพติดที่มีฤทธิ์ร้ายแรงยิ่งกว่าเฮโรอีน แต่เราก็ยังชอบกินของหวาน อดกินของหวานไม่ได้ เพราะมันเพลิดเพลินนี่แหละ จากแอดมินค่ะ เกือบทุกสิ่งที่ทำให้พวกเธอตายอย่างช้าๆ คือสิ่งที่ทำให้พวกเธอรู้สึกเพลิดเพลิน หรือไม่ก็เป็นผลมาจากสิ่งที่ว่านั้น และสิ่งต่างๆ โดยส่วนใหญ่ที่ทำให้พวกเธอรู้สึกเพลิดเพลิน ก็เป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อตอบสนองผัสสะทางกาย จริงๆ แล้วนี่คือเครื่องบ่งชี้ว่าสังคมของพวกเธอยังคงล้าหลัง การใช้ชีวิตของพวกเธอส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่กับการแสวงหาและตอบสนองความเพลิดเพลินทางกายเป็นหลัก แน่นอน ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดๆ ต่างก็พยายามหาความสุขความเพลิดเพลินกันทั้งนั้น ไม่ว่าอะไรล้าหลังหรือแปลกอะไรตรงนี้ ซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็นธรรมชาติของทุกชีวิตอยู่แล้ว แต่ความต่างที่แยกสังคมหรือสิ่งมีชีวิตในสังคมนั้นๆออกจากกันก็คือ สิ่งที่พวกเขาเห็นว่าน่าเพลิดเพลิน สังคมที่มีโครงสร้างผูกติดอยู่กับความเพลิดเพลินทางกายเป็นหลัก จะดำเนินไปคนละระดับกับสังคมที่มีโครงสร้างยึดโยงอยู่กับความเพลิดเพลินทางจิตวิญญาณ และจงเข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยว่า ที่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าการเคร่งครัดทางศีลธรรมนั้นเป็นฝ่ายถูก หรือหมายความว่าพวกเธอควรปฏิเสธความเพลิดเพลินทางกายให้หมด เพียงแต่หมายความว่าในสังคมที่วิวัฒนาการแล้วนั้น การสนองความเพลิดเพลินทางกายไม่ได้เป็นวิถีทางหลักในการหาความสุขของผู้คน มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนในสังคมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ยิ่งสังคมหรือสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการไปมากเท่าไหร่ ความเพลิดเพลินของพวกเขายิ่งยกระดับมากขึ้นไปเท่านั้น นีน เดี๋ยวก่อนนะครับ ฟังดูเหมือนพระองค์กำลังตัดสินเชิงคุณค่าอยู่เลย ผมคิดว่าพระองค์ซึ่งเป็นพระเจ้าจะไม่ตัดสินเชิงคุณค่าเสียอีก ก็อดเป็นการตัดสินเชิงคุณค่าหรือเปล่า ถ้าบอกว่าภูเขาเอเวอเรสต์สูงกว่าภูเขาแมคคินลีย์ เป็นการตัดสินเชิงคุณค่าไหม ถ้าบอกว่าป้าซาร่าอายุมากกว่าหลานชายที่ชื่อทอมมี่ นี่คือการตัดสินเชิงคุณค่าหรือการให้ข้อสังเกตล่ะ ฉันไม่ได้บอกว่าการมีระดับจิตสำนึกที่วิวัฒน์แล้วเป็นเรื่องดีกว่า ไม่ใช่เลย ไม่ได้ดีกว่าตรงไหนเลย แบบเดียวกับที่ชั้นประถม4ไม่ได้ดีกว่าชั้นประถม1นั่นแหละ ฉันแค่ให้ข้อสังเกตว่าชั้นประถม4มีลักษณะอย่างไร นีน ซึ่งพวกเราบนโลกก็ยังไม่ถึงชั้นป.4 แต่ยังอยู่แค่ชั้นป.1 ใช่ไหมครับ ก็อดลูกเอ๋ย พวกเธอยังไม่เข้าชั้นอนุบาลเลย ยังอยู่ชั้นเตรียมอนุบาลอยู่ นีน ผมต้องทำยังไงถึงจะได้ไม่รู้สึกว่าผมกำลังโดนด่าอยู่ ทำไมผมถึงได้รู้สึกเหมือนว่าพระองค์กำลังดูถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่เลยล่ะครับ ก็อดเพราะเธอเอาตัวเองไปยึดติดอยู่กับสิ่งที่เธอไม่ได้เป็น และกับการไม่ได้เป็นในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าโดนด่าเวลาที่มีการให้ข้อสังเกต และข้อสังเกตนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อยากยอมรับ เธอจะวางมันได้อย่างไร ถ้าไม่ถือเอาไว้ก่อน ไม่มีทางที่เธอจะขจัดสิ่งที่เธอไม่ยอมรับว่าเป็นของตัวเองออกไปได้หรอก การไม่ยอมรับก็คือการไม่ยอมมอง เมื่อไม่ยอมมองก็เลยมองไม่เห็น เมื่อมองไม่เห็นแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นบ้าง เมื่อไม่รู้แล้วจะเอาออกไปได้อย่างไร เหมือนมีอะไรติดอยู่หลังเสื้อแล้วไม่ยอมถอดเสื้อออกมาดู แล้วจะเอาสิ่งที่ติดเสื้อออกไปได้อย่างไร มันก็ติดอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆจากแอดมินค่ะ นีน เราไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่ยอมรับ ก็อดถูกต้อง การตื่นรู้เริ่มจากการยอมรับโดยไม่ตัดสินในสิ่งที่มันเป็นอยู่ ภาวะนี้คือการเคลื่อนสู่ความเป็นเช่นนั้นเอง เธอจะได้พบอิสรภาพในความเป็นเช่นนั้นเอง เธอต่อต้านสิ่งใด สิ่งนั้นจะคงอยู่ แต่หากเพียงแค่มองดู สิ่งนั้นจะหายไป นั่นคือมันจะหยุดปรุงแต่งและรูปมายาจะสลายไป เธอเพียงเห็นมันอย่างที่มันเป็นจริงๆ และสิ่งที่เป็นเช่นนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มีแต่สิ่งที่มิได้เป็นเช่นนั้นที่เปลี่ยนไม่ได้ ฉะนั้นหากคิดที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เป็นเช่นนั้น จงเคลื่อนหามันด้วย ไม่ต้องต่อต้าน ไม่ต้องปฏิเสธ เธอปฏิเสธสิ่งใดเท่ากับเธอเชื่อว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริง และหากเธอเชื่อว่าสิ่งใดมีอยู่จริง เธอก็จะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา การยอมรับในสิ่งใดก็ตามทำให้เธอมีอำนาจควบคุมในสิ่งนั้น เธอไม่อาจควบคุมสิ่งที่เธอปฏิเสธได้ เพราะเธอบอกว่ามันไม่อยู่ตรงนั้น จากนั้นสิ่งที่เธอปฏิเสธจะเข้ามาควบคุมชีวิตเธอ ไม่อาจควบคุมการสร้างได้จากแอดมินค่ะ มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับว่าวิวัฒนาการของพวกตนในตอนนี้นั้นจะอยู่ในชั้นอนุบาลยังไม่ได้เลย ไม่อยากจะยอมรับว่าวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังอยู่ในระดับชั้นเตรียมอนุบาลเท่านั้น และการไม่ยอมรับนี่ล่ะที่ทำให้พวกเธอไปไม่พ้นจากตรงนี้ เธอเอาตัวเองไปยึดติดไว้กับสิ่งที่เธอไม่ได้เป็น ซึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จนไม่ได้เป็น ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ สิ่งมีชีวิตที่กำลังวิวัฒน์ ผลคือเธอเตะตัดขาตัวเองไปตลอดทาง สู้กับตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สุดท้ายก็เลยวิวัฒน์ไปข้างหน้าได้ช้ามากๆ ทางด่วนสายวิวัฒนาการเริ่มจากการยินยอมและยอมรับในสิ่งที่เป็น ไม่ใช่ในสิ่งที่มิได้เป็น นีน และผมก็รู้ว่าตัวเองยอมรับความจริงหรือสิ่งที่เป็นเช่นนั้นได้แล้วก็ต่อเมื่อผมไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังโดนด่าอีกเวลาที่มีใครอธิบายถึงเรื่องนี้ ก็อดถูกต้องรู้สึกว่าโดนด่าไหม ถ้าฉันบอกว่าเธอมีนัยน์ตาสีฟ้า ฉะนั้นฉันจะบอกกับเธอตรงนี้ว่า ยิ่งสังคมหรือสิ่งมีชีวิตใดมีระดับการวิวัฒน์สูงมากเท่าไหร่ ความเพลิดเพลินของพวกเขาจะยิ่งยกระดับสูงมากขึ้นไปเท่านั้น ความเพลิดเพลินที่เธอให้นิยามจะเป็นตัวแสดงถึงระดับการวิวัฒนาการของเธอ นีน ช่วยผมให้เข้าใจคำว่ายกระดับสูงขึ้นหน่อยได้ไหมครับ พระองค์หมายความว่ายังไง ก็อด ตัวตนของเธอคือเอกภพย่อส่วน จุลจักรวาล ตัวเธอและกายหยาบทั้งหมดของเธอประกอบขึ้นจากพลังงานตามธรรมชาติ หรือพลังชีวิต ซึ่งกระจุกตัวอยู่รอบศูนย์กลางทางพลังงานทั้ง7ที่เรียกว่าจักระ ลองศึกษาเรื่องจักระต่างๆ รวมถึงความหมายของมัน มีหนังสือมากมายที่อธิบายเรื่องนี้ไว้ นี่คือภูมิปัญญาที่ฉันได้มอบให้เผ่าพันธุ์มนุษย์มาก่อนหน้านี้ สิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินหรือปลุกกระตุ้นแก่จักระด้านล่างของเธอจะเป็นคนละอย่างกับสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินแก่จักระที่อยู่ด้านบน ยิ่งเธอยกระดับพลังชีวิตให้สูงขึ้นผ่านทางกายหยาบของเธอได้มากเท่าไหร่ สภาวะจิตของเธอก็จะถูกยกระดับสูงขึ้นไปมากเท่านั้น นีน นั่นไงว่าแล้ว ฟังดูเหมือนจะสนับสนุนให้ผู้คนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเซ็กส์ ฟังแล้วคล้ายจะให้ต่อต้านการแสดงออกทางอารมณ์อันเร่าร้อนทางเพศ เพราะคนที่มีสภาวะจิตที่ระดับสูงขึ้นแล้วจะไม่ใช้ชีวิตจากระดับของจักระมูลฐานในระหว่างที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น จักระมูลฐานหมายถึงจักระที่หนึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างอวัยวะเพศและทวารหนักจากแอดมินค่ะ กอดเป็นอย่างนั้นจริง นีน แต่พระองค์เป็นคนบอกมาตลอดการพูดคุยนี้เองไม่ใช่หรือว่าเรื่องทางเพศของมนุษย์มีไว้ให้เฉลิมฉลองและเชิดชู ไม่ใช่ไปกดข่มมันเอาไว้ กอดนั่นก็ถูก นีน พระองค์ต้องช่วยผมให้เข้าใจตรงนี้แล้วล่ะ เพราะดูเหมือนมันจะขัดแย้งกันอยู่ กอดลูกเอ๋ย โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ดูขัดแย้งกันเอง มันไม่จำเป็นว่าความจริงต้องไม่มีความขัดแย้งในตัวเอง บางครั้งสัจธรรมล้ำลึกก็แฝงตัวอยู่ในสิ่งที่ขัดแย้งกันเอง ภาวะนี้เรียกว่าเอกภาพแห่งความขัดแย้งอันศักดิ์สิทธิ์ นีน ถ้าอย่างนั้นก็หาวิธีทำให้ผมเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะผมได้ยินมาตลอดชีวิตเรื่องว่าเป็นที่น่าปรารถนาแค่ไหน มันเป็นเรื่องที่สูงส่งเพียงใดที่ได้ยกระดับพลังกุณฑาลินีขึ้นจากจักระมูลฐาน เรื่องนี้ยังเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ผู้ปฏิบัติทางจิตวิญญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ ผมรู้ครับว่าตอนนี้มันออกนอกเรื่องความตายไปแล้ว ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับที่ลากเข้ามาเรื่องที่ไม่เกี่ยวกัน พี่ฝนขอจบคลิปเสียงนี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด และที่ขาดเสียไม่ได้ แอดมินและผู้แปลนะคะ คุณ Udomkiet ขอบคุณค่ะ